กระปุกเยลน่ารักน่ารักแบบนี้ถ้าใช้หมดแล้วอย่าเพิ่งทิ้งเด็ดขาดเลยนะคะ มีประโยชน์มากวันนี้พี่อ้อมจะนำมาทำอะไรมาดูกันได้เลยค่ะ นี่เลย วันนี้พี่อ้อมก็จะนำกระปุกเยลน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ มาใส่หนังยางแบบนี้ค่ะนี่นะคะ ถ้าเราซื้อตลาดก็จะได้เป็นถุงแบบนี้นะคะ เมื่อเวลาจะใช้งานค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เวลาเราจะหยิบมาใช้งานก็จะหกเลอะเทอะแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่เป็นระเบียบด้วยค่ะ วันนี้ง่าย ๆ เลย กระปุกเยลที่หมดแล้วนะคะ เราก็เช็ดทำความสะอาดด้านในค่ะ แล้วก็ใส่หนังยางของเราเข้าไปได้เลย นี่ค่ะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ เจ้านี้ให้หนังยางเยอะมากเลยค่ะ ล้นถุงเลย เจ้านี้ให้หนังยางเยอะมากเลยนะคะ ใส่เข้าไปล้นกระปุกเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย เวลาจะหยิบใช้งานก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สะดวกสบายค่ะ ใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งได้เลย ประหยัดพื้นที่แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ ไอเดียนี้ง่ายๆ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูได้เลยค่ะ